เป็นเมนูที่หลายคนชอบแต่ไม่ค่อยมีตามร้านอาหารตามสั่งครับ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ยังไงให้อร่อยและไม่มีกลิ่นคาว เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมชอบทานก็เลยพามาทำในวันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราซื้อเครื่องในไก่มาแล้วนะครับ เราก็นำไปล้างด้วยแป้งมันผสมน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าเอาแป้งมันออกประมาณ 2-3 รอบนะครับ จากนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นขนาดที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาตั้งน้ำลวกเครื่องในไก่กันครับ เมื่อน้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับ ผมจะใส่กระเทียมลงไป2กลีบกระเทียมที่บุแล้วนะครับ เราใส่กระเทียมลงไปเพื่อให้ช่วยดับกลิ่นคาวนะครับ ขั้นตอนต่อมาเมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วนะครับ เราก็นำเครื่องในไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปลวกเลยนะครับ เราจะลวกเครื่องในไก่ให้สุกประมาณ 70% หรือเกือบสุกนะครับ ไม่ต้องลวกให้สุกนะครับ เพราะเราต้องนำไปผัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเครื่องในไก่ลวกได้ที่แล้วนะครับ เราก็เทออกเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็นำน้ำสะอาดมาราดนะครับ ราดเพื่อเอาเลือดที่เกาะติดอยู่ออกนะครับ เลือดที่เราลวกออกมาเป็นฝุ่นเป็นคราบเกาะติดอยู่จะได้หลุดออกไปเวลาผัดจะได้ดูน่าทานนะครับ ขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงแล้วใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปเลยครับ ผมจะใช้น้ำมันประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ตักพริกกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ ผมใช้พริกแห้งกับพริกสดตำรวมกันนะครับ จากนั้นก็คั่วพริกกับกระเทียมให้หอมนะครับ เมื่อพริกกับกระเทียมหอมดีแล้วเราก็ใส่เครื่องในไก่ที่เราลวกเตรียมไว้เลยครับ วันนี้ผมจะใส่หน่อไม้ลงไปด้วยนะครับ หน่อไม้นี่เราซื้อมาจากตลาดแล้วก็มาลวกก่อนนะครับ ค่อยนำมาปรุงอาหารนะครับ เมนูกะเพราเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับ มี FC ท่านหนึ่งทักมาบอกว่าให้ทำให้ดูก็เลยไปจัดมาทำให้ดูนะครับ ส่วน FC ท่านอื่นที่ขอเมนูต่างๆมาผมก็จะทยอยทำให้นะครับ เมื่อใส่น้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงไปแล้วนะครับ เราก็ปรุงรสด้วยผงชูรสกับผงปรุงรส ผมจะใส่อย่างละนิดนะครับ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดีนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับ ตามด้วยซอสน้ำมันหอยอย่างดี น้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำครับ เมนูกะเพราเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้นี่ครับ ผมจะไม่ใส่ซอสปรุงรสนะครับ ผมจะใช้น้ำปลาแทนนะครับ ซึ่งจากที่ผมทดลองผัดนะครับ ระหว่างใส่น้ำปลากับซอสปรุงรสนะครับ ในเมนูกะเพราที่มีหน่อไม้นี่นะครับ ใส่น้ำปลารสชาติจะเข้ากันดีกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ที่เราลวกเครื่องในไก่นะครับ ก็จะทำให้เราผัดได้เครื่องในไก่สุกได้เร็วขึ้นใช่ไหมครับเพราะเราลวกแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ลวกแล้วเนี่ยกว่าจะผัดสุกก็ใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ช่วยลดกลิ่นคาวด้วยนะครับซีอิ๊วดำไม่พอผมก็ปรุงซีอิ๊วดำเพิ่มลงไปนิดหน่อยนะครับ จากนั้นผมก็ใส่กะเพราลงไปเลยนะครับ เมื่อใส่ใบกะเพราลงไปแล้วนะครับ เราก็ผัดให้ใบกะเพราสลบก่อนนะครับ ค่อยปิดแก๊สนะครับ ใบกะเพราจะออกกลิ่นหอมดีนะครับ ถ้าโดนความร้อนสูงๆนะครับ เมื่อผัดได้ที่แล้วเราก็ไปตักราดข้าวกันเลยครับ เมนูกะเพราเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบทานนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีตามร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับ ใครที่ขายอาหารตามสั่งอยู่แล้วก็ลองพิจารณาเมนูนี้ดูนะครับ อาจจะช่วยเพิ่มยอดขายได้นะครับ ที่สำคัญจะเพิ่มเมนูใหม่ๆต้องติดป้ายให้ลูกค้าเห็นนะครับ